ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารนะคะสดุดีกำลังพลที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติราชการสนามนะคะสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ พลโทรณรงค์ โรจนเสนผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารเป็นประธานนำข้าราชการกำลังพลและลูกจ้างในสังกัดศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารเข้าร่วมพิธีสงฆ์อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลและสดุดีวีรชนให้กำลังพลที่เสียชีวิต และได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์กรณีพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาที่ห้องอุดมรังสรรค์อาคารภาสนยงพินโยภายในค่ายจิระวิชิตสงครามตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีทั้งนี้นะคะจากเหตุการณ์การปะทะในกรณีพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชาทำให้มีกำลังพลเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวถึง17นายและได้รับบาดเจ็บจนต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาลจำนวน14นายซึ่งในจำนวนนี้บางนายต้องสูญเสียอวัยวะ สำหรับพิธีการสดุดีในครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อเป็นการระลึกถึงเหล่าวีรชนนักรบกล้าของกองทัพไทยซึ่งเป็นผู้ที่ทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจด้วยความกล้าหาญในการรักษาอธิปไตยของชาติอย่างสุดความสามารถโดยได้ร่วมกันยืนสงบนิ่งไว้อาลัยให้แก่กำลังพลผู้เสียชีวิตและร่วมกันขับร้องบทเพลงความฝันอันสูงสุดยกย่องสรรเสริญและรำลึกถึงความกล้าหาญและเกียรติศักดิ์อันสูงส่งที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อมิให้ผู้ใดมารุกล้ำอธิปไตยของชาติไทยซึ่งวีรกรรมของเหล่าวีรชนนี้สมควรได้รับการยกย่องให้คงอยู่ตลอดไป โอกาสเดียวกันนี้นะคะผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธยังได้นำกำลังพลของหน่วยเยี่ยมบำรุงขวัญกำลังพลที่รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาผ่านระบบออนไลน์วิดีโอคอลค่ะไปยังโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะจำนวน2นายประกอบด้วยจ่าสิบเอกวุฒิพันธ์สุวรรณโคกองพันฐานราบที่3กรมฐานราบที่16นักรบภูมะเขือซึ่งโดนสะเก็ดระเบิดได้รับบาดเจ็บกระดูกขาซ้ายแตกและสิบเอกธีรพลเพียขันทีสังกัดทหารพรานจู่โจมที่2610ค่ะได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบทุ่นระเบิดขณะออกลาดตระเวนในพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ก็ส่งผลให้ต้องสูญเสียขาข้างซ้ายโดยระหว่างวิดีโอคอลนะคะผู้ร่วมพิธีได้พร้อมใจกันโบกธงชาติไทยเพื่อให้กำลังใจแก่กำลังพลที่รับบาดเจ็บทั้งสองนายด้วยค่ะ